พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้ผมจะมาตอบคำถามที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันถึง Honda Winner X 150cc และ Yamaha Exciter 155 VVA ว่าจะมีการเปิดตัวเข้าสู่ตลาดเมืองไทยภายในปี 2564 นี้หรือไม่ ย้อนหลังกลับไปในวันที่ 13 กรกฎาคม ปี 2562 Honda เวียดนามได้มีการเปิดตัว Winner X รุ่นใหม่ ด้วยการปรับเปลี่ยนรูปโฉมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน รวมถึงเครื่องยนต์เป็นของ CBR 150R รุ่นใหม่ ขนาด 149.1 cc ให้พลังสูงสุด 15.76 แรงม้าที่ 9,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 13.5 นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบต่อนาที ซึ่งก็ได้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากให้กับแฟนๆ Honda ที่เวียดนาม เพราะว่ามันมีรูปโฉมดีไซน์ที่เร้าใจ และล่าสุดก็ได้เปิดตัว Winner X Limited Edition สีสันใหม่ของปี 2021 ซึ่งมีความโดดเด่นเร้าใจมากยิ่งขึ้น ตลอดช่วงกว่า 2 ปีที่ผ่านมา แฟนคลับ Honda ในเมืองไทยสอบถามกันมาอย่างต่อเนื่องครับว่า Winner X จะมีโอกาสมาเปิดตัวเมืองไทยหรือไม่ หลายคนฝากให้ผมนั้นช่วยบอกกล่าวกับทางผู้บริหาร Honda ว่า แฟนคลับนั้นสนใจ Winner X เป็นอย่างยิ่ง อยากให้มีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทย ความจริงแล้วผมเองก็อยากเห็น Honda เมืองไทยของเรา ผลิตและจำหน่าย Winner X ให้กับแฟนคลับอย่างแท้จริง แต่เนื่องจากว่ากระแสของมอเตอร์ไซค์แนวครอบครัวกึ่งสปอร์ตนั้นค่อนข้างลดต่ำลงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา Honda จึงไม่ได้มีการวางแผนในการนำเข้า Winner X มาสู่ตลาดเมืองไทย และก็มีหลายท่านอยากให้ Honda นำ Sonic 150R เข้ามาขายอีกเช่นกัน ซึ่งทั้งสองรุ่นก็คือ Winner X กับ Sonic 150R นั้น มีกลุ่มผู้ใช้สนใจชื่นชอบดีไซน์เป็นอย่างมาก อยากให้มีการกลับมาผลิต Sonic 150R ในเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง เพื่อทดแทน Sonic 125R ในอดีต แต่ว่ากระแสของมอเตอร์ไซค์แนวนี้บอกไปแล้วครับว่า ยังมีค่อนข้างน้อย ไม่สามารถจุดประกายให้คนส่วนใหญ่นิยมกลับมาขี่ได้ ดังนั้น Yamaha Exciter 150 ที่ผ่านมา รวมถึง Suzuki Raider R150 ก็ยังมียอดขายที่ไม่สูงมากนัก Honda เมืองไทยก็เลยยังคงนิ่งอยู่ เพราะว่านำเข้ามาแล้วก็คงขายได้ไม่มากนักเช่นกัน ผมเคยบอกไปแล้วครับว่า เหตุผลเดียวที่ Honda จะนำ Winner X หรือว่า Sonic 150R เข้าสู่ตลาดเมืองไทยนั้น ก็คือการที่ Yamaha Exciter 150 ขายดิบขายดีถล่มทลาย หรือว่ามียอดขายที่มากกว่า 1,000 คันต่อเดือนขึ้นไป ยิ่งถ้าหากว่ามีตัวเลขสูงเกินกว่า 2,000 คันต่อเดือนแล้วก็รับรองได้ทันทีครับว่า Winner X หรือว่า Sonic 150R จะมีโอกาสแจ้งเกิดในเมืองไทยอย่างแน่นอน สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในปี 2564 นี้จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกแล้ว Honda เมืองไทยยังไม่มีแผนในการเปิดตัวรุ่น Winner X หรือว่า Sonic 150R แต่อย่างใด ส่วนปีหน้า 2565 จะเปิดตัวหรือไม่ ต้องมาดูกันครับว่าการเปิดตัวของ Yamaha Exciter 155 VVA รุ่นใหม่ ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวกันในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2564 ที่จะมาถึง จะมีกระแสนิยมเกิดขึ้นอย่างมากมายหรือไม่ นับเป็นเรื่องน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า 3 เดือนที่ผ่านมา หลังจากที่ Yamaha เวียดนามได้มีการเปิดตัวรุ่น Exciter 155 VVA เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ก็ปรากฏว่ามีเสียงตอบรับ มีแฟนคลับ Yamaha สอบถามกันเข้ามาอย่างมากมายเป็นพิเศษครับว่า Exciter 155 VVA นั้นจะเปิดตัวเมื่อไหร่ ผมดูทิศทางและแนวโน้มเป็นไปได้สูงมากครับว่า Exciter 155 VVA นั้นน่าจะมียอดขายที่ปรับตัวสูงขึ้นมากกว่ารุ่น Exciter 150 ที่ผ่านมา อย่างน้อย 2 หรือว่า 3 เท่าตัวต่อเดือน ส่วนหนึ่งที่แฟนคลับของ Yamaha Exciter 155 VVA เกิดความตื่นตัวสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมายในช่วง 3 เดือนมานี้เป็นเพราะว่า เครื่องยนต์ตัวใหม่ของ Exciter นั้นเป็นการนำบล็อกเครื่องยนต์ของตัว YZF R15 ขนาด 155.1 cc ที่มาพร้อมกับระบบวาล์วแปรผัน VVA ให้พลังแรงม้าสูงสุดถึง 17.7 แรงม้าที่ 9,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 14.4 นิวตันเมตรที่ 8,000 รอบต่อนาที ให้พลังอัตราเร่งความเร็วสูงสุดที่เหนือชั้น โดยคาดว่าจะทำได้อยู่ระหว่าง 145 ถึง 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นความเร็วที่สูงกว่ารถมอเตอร์ไซค์ออโตเมติกทุกรุ่นขนาด 155 ซีซี หรือแม้แต่ 160 ซีซี ก็ตาม มาลุ้นกันดูครับว่ายอดขายของ Exciter 155 VVA นั้นจะตอบรับมากน้อยเพียงใด จะมีความตื่นตัวมากน้อยแค่ไหน โดยส่วนตัวผมแล้วมีความเชื่อว่ายอดขายของมันนั้นจะปรับตัวสูงขึ้นอย่างน้อย 2-3 เท่าตัว และถ้าถึงวันนั้นมาดูกันครับว่า Honda จะมีแผนนำเข้า Winner X 150 cc ตามมาหรือไม่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ